สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ สวัสดีทุกท่านครับที่ผ่านทางเข้ามารับชมกันในช่องของ DEER ETIHAD นะครับ วันนี้คุยก่อนเกมครับทัพเรือใบสีฟ้าของเราครับ หลังจากสัปดาห์ที่ ยี่สิบหก ครับก็คือสัปดาห์ที่แล้วครับที่ซิตี้ก็แพ้คารังกับทางท็อตแนมฮอสเปอร์ไป สอง ประตูต่อสามครับ มาสัปดาห์นี้ครับสัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด ของพรีเมียร์ลีกครับซิตี้เราจะบุกไปเจอกับทางทอฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันครับที่กูดิสันพาร์คนะครับเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คโปรแกรมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้กันว่าแต่ละทีมครับจะลงเล่นกันในวันไหนบ้างนะครับ ซึ่งก่อน อ่าเมื่อคืนที่ผ่านมาครับทางเซาท์แฮมป์ตันครับก็เอาชนะทางนอริชซิตี้ไปครับสองประตูต่อศูนย์ครับซึ่งลงเล่นเป็นคู่แรกนะครับในสัปดาห์นี้ วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ครับก็คือวันนี้ครับจะมีเล่นกัน หก คู่นะครับ ทุ่มครึ่งครับเป็นทางลีดยูไนเต็ดครับเจอทางท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ สี่ทุ่มครับมี สี่ คู่ครับทางเบรนท์ฟอร์ดครับเจอทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับคริสตัลพาเลซเจอทางเบิร์นลีย์นะครับไบรตันครับเจอทางแอสตันวิลล่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอทางวัตฟอร์ดนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายของวันเสาร์ก็คือเที่ยงคืนครึ่งเป็นทางเอเวอร์ตันครับเจอทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับส่วนวันอาทิตย์ครับจะเป็นทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเจอทางวูฟแฮมตันครับเวลา สามทุ่มนะครับ แล้วก็มี ตีสองสี่สิบห้าเป็นทางเบิร์นลี่ครับเจอทางเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ส่วนทางเชลซีและลิเวอร์พูลครับสัปดาห์นี้ไม่มีแข่งครับสำหรับพรีเมียร์ลีกก็ทั้งคู่จะ ลงเจอกันในนัดชิงคาราบาวคัพครับ ก็จะแข่งกันในวันอาทิตย์นี้นะครับนี่ก็คือโปรแกรมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับผม ครับสำหรับพรีเมียร์ลีกครับตอนนี้ก็ถือว่ากลับมาลุ้นแชมป์กันแบบเข้มข้นเลยนะครับเพราะว่าทางลิเวอร์พูลครับก็จี้ทัพเรือใบสีฟ้าของเราเหลือแค่สามแต้มแล้วนะครับหลังจากที่สัปดาห์ก่อนครับอย่างที่ผมบอกไว้คือทาง แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราครับก็แพ้คารังกับทางสเปอร์ไปสองประตูต่อสามนะครับทำให้ลิเวอร์พูลครับตอนนี้ก็อ่าโกยแต้มอ่า จี้เรามาเหลือแค่สามแต้มคือตอนนี้ลิเวอร์พูลมีหกสิบแต้มแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คโปรแกรม สิบสอง นัดที่เหลือของทั้งคู่ครับที่จะลุ้นแชมป์กันในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลนี้ครับมาดูที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรากันก่อนครับซิตี้ครับวันเสาร์นี้ครับอย่างที่ว่าไปคือซิตี้จะบุกไปเจอทางเอฟเวอร์ตันนะครับหลังจากนั้นครับวันที่หก มีนาคมครับซิตี้จะเจอทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทำศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับ หลังต่อด้วยการเจอทางคริสตัลพาเลซครับไปเยือนครับแล้วก็เล่นที่บ้านเจอทางไบรตันนะครับ บุกไปเยือนทางเบิร์นลีย์นะครับแล้วก็ศึก สำคัญของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็คือนัดที่เจอทางลิเวอร์พูลครับก็จะเป็นวันที่สิบเมษายนนะครับนี่คืออ่า ซึ่งเป็นแมตช์ แห่งการ ซึ่งการเจอกับลิเวอร์พูลครับน่าจะเป็นแมตช์แห่งการตัดสินแชมป์เลยก็ว่าได้นะครับหลังจากนั้นครับซิตี้จะไปเยือนทางวูฟแฮมตันครับแล้วก็เปิดบ้านเจอกับวัตฟอร์ดไปเยือนลีดยูไนเต็ดครับแล้วก็เปิดบ้านเจอกับทางนิวคาสเซิลนะครับ ต่อด้วยการไปเยือนเวสต์แฮมนะครับแล้วก็นัดสุดท้ายของฤดูกาล จะเล่นในบ้านเจอทางแอสตันวิลล่านะครับอันนี้คือ สิบสอง นัดของแมนเชสเตอร์ซิตี้เรานะครับส่วนทางลิเวอร์พูลครับ ในกลางสัปดาห์นี้ครับเพราะว่าเสาร์นี้ลิเวอร์พูลจะไม่มีแข่งนะครับจะมีแข่งในช่วงกลางสัปดาห์ครับก็จะเจอกับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับก็จะเล่นในที่แอนฟิลด์ครับหลังจากนั้นนะครับลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนไบรตันนะครับต่อด้วยการเยือนปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับแล้วก็กลับมาเล่นในบ้านเจอทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนี่ก็จะเป็นอีก หนึ่งทีมที่เป็นกุญแจสำคัญของการลุ้นแชมป์ของทั้งสองทีมนะครับก็คือทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเพราะว่าต้องเจอทั้งสองทีมเลยนะครับหลังจากนั้นครับก็จะเล่นในบ้านเจอทางวัตฟอร์ดนะครับแล้วก็เจออ่าไปเยือนซิตี้ แล้วก็ต่อด้วยการเยือนแอสตันวิลล่านะครับ หลังจากนั้นลิเวอร์พูลจะกลับมาเล่นในบ้านตัวเองครับเจอทางเอฟเวอร์ตัน ไปเยือนนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็มีการ แล้วก็กลับมาเจอทางสเปอร์ครับ หลังจากนั้นครับก็จะไปเจอทาง นัดรองสุดท้ายก็เจอทางเซาท์แฮมป์ตันครับไปเยือนแล้วก็ กลับมาเล่นในบ้านครับนัดสุดท้ายเจอทางวูฟแฮมป์ตันนะครับ ดูจากตรงนี้นะครับสิบสองนัดของทั้งคู่นะครับต้องบอกว่าทางลิเวอร์พูลครับเจองานที่หนักกว่าทางซิตี้นะครับลิเวอร์พูลครับจะต้องเจอทีมในบิ๊กซิกถึงสี่ทีมครับในช่วงโค้งสุดท้ายนี้ครับมีเจออาร์เซนอลครับเป็นเกมเยือนครับเจอทางแมนยูก็คือเล่นในบ้านที่แอนฟิลด์ครับไปเยือนซิตี้นะครับแล้วก็มีเจอทางสเปอร์ด้วยครับถือว่าเป็นงานค่อนข้างหนักกับทางลิเวอร์พูลครับแต่พวกเขาครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นทีมที่มีขุมกำลังที่สมบูรณ์มากๆนะครับ squad depth ที่ใหญ่นะครับแล้วก็ถือว่าแข็งแกร่งนะครับสำหรับทางลิเวอร์พูลครับเพราะเขาเก็บชัยชนะมาแบบต่อเนื่องครับจนไล่จี้ทางซิตี้เราครับเหลือแค่สามแต้มนะครับขณะที่ทัพเรือใบสีฟ้าของเราครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่เริ่มกดดันนะครับกดดันตัวเองนะครับเพราะว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลหลังจากที่จี้มาเหลือสามแต้ม แล้วก็ รูปแบบการเล่นครับการเข้าทำในนัดที่ผ่านมาต้องบอกว่า คือจริงๆก็มันก็เป็น รูปเกมปกติของซิตี้เราครับที่อาจจะบุกโหมใส่คู่แข่งแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาของเรามาโดยตลอดครับในช่วง สี่ห้า ปีหลังก็คือเรื่องการโดนลูกโต้กลับนะครับ สำหรับในนัดนี้ครับที่จะเจอทางเอเวอร์ตันครับแน่นอนว่าก็ต้องดูอ่าก็ต้องจัดระเบียบแนวรับให้ดีกว่านี้ครับแล้วก็เล่นให้รัดกุมกว่านี้มากขึ้นครับสำหรับทัพเรือใบสีฟ้าของเรานะครับ ครับตอนนี้ครับนอกจากการลุ้นแชมป์ที่เริ่มกลับมาเข้มข้นกันอย่างมากอ่าเริ่มกลับมาเข้มข้นกันมากขึ้นนะครับเพราะว่าทางซิตี้กับทางลิเวอร์พูลก็กำลังขับเคี่ยวกันอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายครับใน สิบสอง นัดที่เหลือครับยิ่งไปกว่านั้นครับตอนนี้ก็มีสถานการณ์เรื่องอ่าการเมืองระหว่างประเทศครับระหว่างทางรัสเซียกับทางอ่ายูเครนนะครับซึ่งเป็นประเทศบ้านเกิดกับของนักเตะของเราอย่างทางโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับซึ่งสถานการณ์ในตอนนี้ครับทาง เอฟ เอ นะครับซึ่งเป็น สมาคมของทางฟุตบอลอังกฤษครับก็ เปิดไฟเขียวครับให้กับผู้เล่นผู้จัดการทีมและก็แฟนบอลในพรีเมียร์ลีกครับ ที่ทำการประท้วงการรุกรานของทางรัสเซียครับก็สามารถให้แสดงสัญลักษณ์ธงชาติของทางยูเครนครับในเกม สุดสัปดาห์นี้นะครับเพื่อแสดงความเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับซึ่งทาง เอฟ เอ นะครับจะไม่ถือว่าการชูธงในสนามหรือบนอัฒจันทร์นะครับเป็นเรื่องผิดกฎนะครับทางนี้ครับก็เป็นการรายงานจากสื่อของทาง Daily Mail นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ทำการยกเลิก สายการบินครับที่เป็นของทางรัสเซียครับที่เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้กับพวกเขาครับซึ่งจะมีสัญญาที่จะหมดสัญญาในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ครับซึ่งตอนนี้ เนื่องจาก กังวลเรื่อง ทางการเมืองครับทางยูไนเต็ดก็ทำการยกเลิกกับสายการบินอย่างทาง Aeroflot ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รวมถึงเรื่องของการ จะทำการปรับเปลี่ยนสนาม ที่จะใช้ ในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับในฤดูกาลนี้ครับก็หลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับมีการจัดสรรที่จะจัด นัดชิงครับแชมเปี้ยนลีกที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์กที่ประเทศรัสเซียนะครับตอนนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครับให้ไปใช้ที่สนามของทางปารีสนะครับคือทางสนาม สเตดเดอะฟรอนต์ครับซึ่งอยู่ในเมือง ปารีสนะครับ นี่ก็คือสถานการณ์เรื่องของการเมืองระหว่างประเทศระหว่างรัสเซียกับทางยูเครนนะครับก็ เอาใจช่วยทาง ประชาชนครับประชาชนที่อยู่ในประเทศยูเครนนะครับก็ขอให้รอดปลอดภัยนะครับอย่าให้มีใครได้ เจอเรื่องอันตรายหรือว่าเจอ ต้องสูญเสียคนที่รักแล้วก็สูญเสียครอบครัวไปเลยนะครับก็อย่างซินเชนโก้นะครับก็มีการออกมา เดินประท้วงร่วมกับ ประชาชนยูเครนครับที่อยู่ในอังกฤษนะครับก็แสดงออกชัดเจนว่าไม่ต้องการให้เกิดสงครามขึ้นนะครับเพราะว่า คือทุกคนครับก็รักบ้านเมืองตัวเองครับรัก ครอบครัวตัวเองนะครับเพราะว่านี่คือประเทศของเราครับก็ คือมันเป็นสิ่งที่ไม่น่าเกิดขึ้นเลยครับเพราะว่ายุคสมัยนี้ครับก็อย่างที่ ทุกคนครับก็ผู้ใหญ่หรือว่าแต่ละคนก็สั่งสอนก็สอนเรามาว่าคือการ คุยกันนะครับก็ต้องมีเรื่องของเหตุผลเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของการเมืองครับอย่างเป๊ปก็เองก็บอกว่านี่มันก็แบบเป็นเรื่องที่แบบไม่น่าเกิดขึ้นครับเพราะคือเราเป๊ปเองก็พูดบอกว่า ก็น่าจะรู้ครับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับซึ่งมันเป็นการตัดสินใจแค่คนหรือสองคนครับที่ทำให้เกิดเรื่องใหญ่ในตรงนี้ครับเกี่ยวกับการสงครามกลางเมืองระหว่างทางรัสเซียกับทางยูเครนนะครับซึ่งไม่มีใครเห็นด้วยนะครับทุกคนก็ออกมาต่อต้านแล้วก็ประณามทางรัสเซียครับ มีบางคนมีบางประเทศนะครับถึงกับถึงกับคว่ำบาตรรัสเซียไปแล้วนะครับนี่ก็คือเรื่อง การเมืองครับซึ่งต้องบอกว่าเข้มข้นทั้งการเมืองนะครับการการเมืองระหว่างประเทศรวมถึงการขับเคี่ยว การลุ้นแชมป์ของพรีเมียร์ลีกเองนะครับที่ซิตี้กับลิเวอร์พูลกำลังขับเคี่ยวกันอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับนี่ก็คือเรื่องข่าวข่าวนะครับที่นำมาฝากกันนะครับ เอาละครับคราวนี้ครับเรามาเช็คความพร้อมของทั้งคู่ครับก่อนลงสนามในช่วงคืนนี้ครับเที่ยงคืนครึ่งครับ ทั้งเจ้าบ้านครับเอฟเวอร์ตันครับแฟรงค์แลมพาร์ดก็ต้องอ่าปวดหัวนิดนึงครับเพราะว่ามีผู้เล่นบาดเจ็บสี่คนครับที่ลงสนามไม่ได้แน่นอนครับในเกมนี้ก็คือทางอ่าประกันหลังตัวหลักของพวกเขาอย่างทางเยรี่มินน่านะครับ รวมถึงทางเบนก็อตฟรีนะครับที่บาดเจ็บครับสอง กองหลังตัวหลักในฤดูกาลนี้นะครับ ส่วน กองกลางสองตัวที่เป็นอะไรสำคัญทางเอเวอร์ตันอย่างทางฟาเปียนเดลครับที่เป็นอดีตนักเตะของซิตี้เราก็บาดเจ็บครับรวมถึงทางทอมเดวิดด้วยนะครับ ส่วนสองตัวครับที่ต้องเช็คความฟิตครับว่าสามารถลงเล่นในนัดนี้ได้หรือไม่ก็คือทาง อับดุลไลดูกูเล่นะครับรวมถึงทางเดมไลเกครับซึ่งเป็นดาวซันโวประจำทีมของทางเอเวอร์ตันอยู่ตอนนี้ครับว่าต้องเช็คความฟิตว่าจะสามารถผ่านความฟิตลงสนามในคืนนี้ได้หรือไม่นะครับสำหรับทางแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับ ส่วนทางซิตี้เราครับก็มีข่าวดีครับเป๊ปกวาร์ดิโอลาเองก็บอกว่าทางกาเบรียลเชซุสกับทางแจ็คกรีลิชนะครับก็กลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ มีโอกาสที่จะลงสนามในค่ำคืนนี้ได้นะครับส่วนทางโคพาลเมอร์ครับดาวรุ่งก็ นัดแรกครับที่เจอทางเอเวอร์ตันโคพาลเมอร์ลงเป็นตัวจริงครับซึ่งตอนนี้ทางโคพาลเมอร์ก็ยังอยู่ในช่วงการรักษาการบาดเจ็บอยู่นะครับก็ยังไม่ได้กลับมาซ้อมแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งส่วนคนอื่นๆนะครับของซิตี้เราก็พร้อมที่จะลงเป็นตัวเลือกให้กับทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาแน่นอนนะครับ ซึ่งจากนัดที่ผ่านมาครับที่ซิตี้นะครับก็แพ้ทางสเปอร์ไป สองสาม ก็ทำให้นัดนี้ครับก็อยากจะให้มีการ แฟนๆนะครับแฟนๆ ก็อยากจะให้มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นบางคนครับที่ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีครับอย่างทางโรดรีเองก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะเหมือนกันนะครับ รวมถึงทาง รูเบนดีอาร์ตนะครับที่เป็นตัวหลักของเรามาโดยตลอดครับก็โดนวิจารณ์ไปตามระเบียบนะครับนี่ก็คืออ่าความพร้อมของทั้งคู่นะครับที่ก่อนที่จะลงสนามในค่ำคืนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู head to head กันหน่อยนะครับซึ่ง Head to Head ครับหกนัดหลังสุดครับที่ทาง ซิตี้ครับเจอทางเอเวอร์ตันก็คือหกนัด หลังสุดรวมทุกรายการซิตี้ชนะรวดเลยนะครับก็ ชนะหกนัดครับยิงสิบแปดประตูครับเสียแค่สามลูกเท่านั้นนะครับอ่าส่วนนัดล่าสุดครับที่เจอกันในบ้านของทางเอเวอร์ตันครับซิตี้ก็บุกมาชนะที่กูดิสันพาร์คนี่สองประตูต่อศูนย์ครับวันนั้นได้อ่าประตูจากทางอิลคายกุนโดกันและเควินเดอบรอยนะครับ สำหรับนัดล่าสุดครับที่เจอกันในช่วงต้นฤดูกาลก็คือช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับซิตี้ก็เอาชนะทางเอเวอร์ตันไปได้สามประตูต่อศูนย์ครับซึ่ง คนที่ทำประตูในวันนั้นคือทางราฮิมสเตอร์ลิงครับโรดรีและแบร์นาโดซิลวานะครับซึ่งทางเอเวอร์ตันก็ ไม่ชนะซิตี้มาเก้านัดติดต่อกันในทุกรายการแล้วนะครับสำหรับทางท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันครับแฟรงค์แลมพาร์ดก็มีงานให้แก้ไขครับไม่ว่าจะเรื่องการจัดตัวผู้เล่นนะครับก็ยังไม่มีชุดสิบเอ็ดผู้เล่นตัวหลักของเขานะครับก็ต้องมารอลุ้นนัดนี้ว่าทางแฟรงค์แฟรงค์แลมพาร์ดนะครับจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนในการเจอกับทางทัพเรือใบสีฟ้าของเรานะครับ ครับคราวนี้ครับมาดูสิบเอ็ดผู้เล่นคร่าวๆก่อนลงสนามของทั้งคู่กันก่อนนะครับ ทางเอเวอร์ตันครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับประตูเป็นทางจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับแบ็กซ้ายเป็นเคนนี่ครับแบ็กขวาเป็น โคแมนนะครับเซนเตอร์แบ็กเป็นทางไมเคิลคีนจากผู้กับทางเมสันโอเกตนะครับ สองมิดฟิลด์ครับจะเป็นทางอดุมไลดูกูเร่ครับถ้าหากฟิตก็น่าจะลงครับ จับคู่ทางอลันนะครับสามตัวรุกครับเป็นทางริชาริซอนครับเล่นทางซ้ายนะครับทางขวาเป็น เดมาไลเกนะครับ หน้าต่ำจะใช้ทางเดลี่อัลลี่นะครับด้านนี้ทางดอนนี่ฟันเดเบกก็ต้องรอลุ้นว่าแฟรงค์แลมพาร์ดจะใช้ใครนะครับส่วนหน้าเป้าครับเป็นทางโดมินิกคาร์บอตเลวินนะครับ ส่วนทางซิตี้เราครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูครับเอเดซอนโมราเอสครับแบ็คขวาไควอลเกอร์แบ็คซ้ายจอกันเซโลนะครับเซนเตอร์แบ็คครับอาจใช้ทางจอห์นสโตนจะพูดทางอเมริกราป็อกนะครับสามมิดฟิลด์ครับเควินเดบรอยครับโรดรีแบร์นาโดซิวานะครับ สามตัวรุกของทางซิตี้ครับจะเป็นทางริยาดมาเรสครับฟิลโฟเดนและลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับนี่ก็คือเซตผู้เล่นคร่าวๆที่ว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้ของทั้งสองทีมครับ ก็มารอลุ้นกันดีว่าทาง ซิตี้เราครับจะ comeback กลับมาคว้าชัยชนะได้หรือไม่ครับหลังจากที่แพ้สเปอร์ไปนะครับซึ่งตอนนี้การลุ้นแชมป์ก็เข้มข้นมากนะครับก็ ทุกนัดครับทุกแต้มสำคัญมากๆครับในช่วงโค้งสุดท้ายนี้ครับเพราะว่าตอนนี้เหลือแค่สิบสองเกมเท่านั้นนะครับในการเจอกับอดีตนักเตะของเราครับอย่างทางแฟรงค์แลมพาร์ดก็เคยมาอยู่ซิตี้เราก็ นัดนี้ก็แน่นอนว่าไม่มีความปราณีแน่นอนครับก็ซิตี้เราต้องจัดเต็มไว้ก่อนครับเพราะว่าเป็นโอกาส ทองโอกาสดีนะครับช่วงนาที่ทางลิเวอร์พูลมีโปรแกรมลงเล่นในคาราบาวคัพซิตี้จะลงเล่นก่อนในนัดที่ยี่สิบเจ็ดครับถ้าหากว่าซิตี้คว้าชัยได้นั่นก็คือเราก็จะโกยแต้มหนีทางลิเวอร์พูลอีกหกคะแนนนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลจะลงแข่งในช่วงกลางสัปดาห์นะครับ เอาละครับนี่ก็คือทั้งหมดครับที่นำมาฝากเพื่อนๆทุกๆคนครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับผม DEER ETIHAD นะครับสวัสดีครับ